สวัสดีกันด้วยนะฮะวันนี้มาอยู่กับเกมฮอนโอ้ยเย โอ้ยเยโอ้ยเย อ่ะโอ้ ตุ๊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 หัว โอ้โหลิปไทยแพงมาก ลิปไทยจะแพงไปไหน Doctor ฮะเล่น Doctor อร่อยนะ
เฮ้เอาไหม เอาไหมเอาไหม
ด็อก
เฮ้ ไม่เอา
แล้วแต่เลยเพื่อน โอ้โห
เฮ้นะ เฮ้กูขายไปโอ้รู้งี้เลยเหรอ เฮ้กู
เดี๋ยวดี โอ้ อะไรอะไม่เอาไม่ดี เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อโซป่าลืมไป
ใครแย่งเบเฮเรา
ขอกลางขอกลางทำไมขอกลาง แปรทีครับแปรที
ที่โอ้ แม่งกูจะเบเฮแม่งรู้อย่างเงี้ยตัวมาก็บอกเลย
โซโล่เลนไม่มีโซโล่เลน โนแมดเบฮมอสมิด Doctor Iris อ้าวไม่ดัดนี่หว่า ทำอะไรทำอะไรไม่ดัดทำอะไร รีบขวดเดี๋ยวกะ เฮ้ย ดันเร็วไปแล้วคลิป โอโรนดีนาย
แบ็คแมนใจเย็น เดี๋ยวเด็กเกิดนะเว้ย
ได้ขวดแล้วฮะ ได้เวล4แล้วฮะไม่เป็นไร
หายไปไหนหมดวะ หายบอกดิวะ
ไม่
ไม่ มันไงถูล้างสังหรณ์ดิ
มาแล้วระวัง ล่างไหวไหมเนี่ย เดี๋ยวเวล6ไปช่วย
บนเจนบน ต่อแป๊บนึง
เฮ้ย เฮ้ย อะไร อะไร
โอ้กะจะล้านเล่น
ไม่ดีเพื่อน ไม่ดี
ตั้ง
กลางหาย กลางหายโอ้นี่ไง
อัพดูจะ
เพื่อน
หกยังมึงอ่ะ
จะ6แล้วเนี่ย ถ้าข้ามไม่ได้กูก็6แล้วเนี่ย อ้าวไปแล้ว ไปนู่นแล้ว
แม่งหนีไปเป็น
ปล่อยไปปล่อยไป
แมว
ปล่อยไป ว้าวว้า6แล้วเว้ย เอาโก้ก็6แล้วเว้ยอ้าวอ้าวอ้าวไอ้นี่ยังไงเนี่ยอ้าวอ้าว อ้าว
ไอ้เหี้ย
อ้าว กลางหายนะ
อยู่บนอยู่บน
ไม่ดาร์กดาร์กเนี่ยเปลี่ยนตัดรูน โอ้ยรีเจน เก็บแป๊บ
ขอเป็นคนได้ไหม
เอาไง
ตัวเดียวผมว่า
กดผิด จะบินไอ้เหี้ยกดผิด
เข้ามาแล้ว เข้าเลยดิ
โอ้ช้าไปไม่เป็นไรได้ตัวหนึ่ง
มึงช้าอ่ะ
เออโอ้ยโอ้ย
ไม่เมื่อกี้มึงไม่นั่นอ่ะ มึงไม่เข้าใจ
ไม่กูลืมอัพสองไงปัญหา
มึงไม่ดึงอ่ะมึงไม่ยิง
ก็กูบอกกูลืมไงกูลืมอัพโอ้ไอ้นี่เอาเพื่อนเพื่อนเห็นไหมเพื่อน
ไม่เห็นแกล้งตาบอด
โอ้โห
เอาดิ เร็วดิเร็วเร็ววิ่งมา
วิ่งอยู่
เร็วดิ
ไอ้เหี้ยไม่ทันแล้วเหี้ย
แม่งหนีไปนั่นน่ะ อะไรวะ
ปล่อยไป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 
กลับดิไปไหน
ใจเย็น ไม่เมื่อกี้กูลืมไปไม่มีสองโทษโทษ
มึงบ้าเหรอ
โคตรเฟลเลยเหี้ย ผมลืมอัพสองฮะเฟลโคตร
เอ็น
ดู
เอาเด็ก
ตายตาย อ้าวแล้วกูมาทำไมวะ
มาทำไม
มาทำไมวะกลับเดี๋ยว อ๋อฟาร์มการงั้นไม่นัดเอา อ๋อ อ่าอ่าอ่า
เอาหน่อยดิ
ตื้อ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  กระจก
ไม่ถึงวะ
โอ้ยสามตัว ตายไปเฮ้ลาก่อยเพื่อน
ไอ้ที่กลับมันเยอะว่ะ ไม่กูขอโทษ เอาไหนเอาเลย ยิบ
ไอ้สัส
ดับดิ
โดนตัดรูนไปแล้ว
นั่นอย่างนี้ ไม่รู้ที่ตาย
เตือน กูไม่มีมะนาว มีได้แค่ดูดเอาไหมอะ
มึงไม่ดูดเลย
ไอ้เหี้ย ดูดไม่ถึง
กับ
ดูดไม่ถึง <laughs> ติดมันเมน
One of your structures is under attack.
จะดันป้อมกันยังวะ ไอ้เหี้ยป้อมมันยังไม่แตกเลย
เอาเปล่าเปล่า ไปดามมาเว้ย
โอ้หายหมดเลย
เยอะเว้ยบนเยอะบนเยอะ
บนห้าตัวลืมบอกไอ้เหี้ยบนฮะ ล่างกลางหายหมด
มึงไม่มาช่วยต้องเยอะมากเนี่ย แม่งกูชาร์จอัดหน้ากูออกไม่ได้เลยเนี่ย
เก็บไปเลยน้อยเดี๋ยวกูไป เออตัดไปเลย
กูทำไงเหตุการณ์นี้มาดิมาหาคน กูชาร์จ
ไม่มีมานา มีแค่สองเอาเลย ตายตายหมดตายหลัง ฟุย ฟุย ฟุย
กูสารสแมกดาว
ดันบนเลยบนแตกวะยัง นั่นไปเลย ล่าง ถอยก่อนได้ถอยก่อน นินจาก็ฟาร์มสบายเออดีไหม เดี๋ยวไป เงี้ย
ดอกเดียวดอกเดียว
โอ้โหทันไหมเนี่ย ตายตายมึงโดนข้างหลังว่าแล้ว
ตาย
สอน เข้าไปลึกปะไอ้เข้า ลึกไปเพื่อน เดี๋ยวกูกันล่างให้
เอาไหมเอาไหม แม่งใส่ชิป
เออนี่ไงเดี๋ยวกูมาดันเลยเนี่ย โอ้โหตาย มีเฮตันหน่อยเดี๋ยวเออ เอากูลากให้แล้วไปไหนกันหมดอ่ะเอากูตายฟรีดีจังเว้ย ไอ้เหี้ย ถอยมาก่อนได้ไหม โอ้ตาย เพ่เพ่ไม่ดัดเพ่ โอ้โห ระวังนินจา
มาเพื่ออะไร
เออมาเพื่ออะไรวะนี่ไง นี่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 เลย นี่นี่นี่
ของมึงจะเอาเหรอ กูไม่ได้มันอยู่ดีอ่ะ
อ้าวกูสาดมาแล้วโอ้ย
มึงก็พุ่งไปดิ
อ้าวอ้าวอ้าว
เบ เฮ้ยมาน้ำหมด
ไม่ไปแล้วเฮีย อะไรโอ้กดเลยเหรอโอ้มันยอมเลยอ่ะโอ้ อะไรวะ ล่างดีกว่า ช่วยล่างดีกว่า ไปแป๊บใครวะ มาสิพี่มาแล้วพี่
เบียร์ตายเบียร์
ได้กระจกและคลัช
ไม่ให้เลือด
<laughs> อี
แม่งชาร์จอันหน้ารอนะ
โอ้นินจา โอ้นินจาออกเลยอะ
บนกันบนหน่อย
เอาดิเอาดิมาแล้ว แต่มานากูไม่อยู่ใจเย็น โอ้ย ฆ่าได้เพื่อนเออกระจก
ไม่เบ็ด
ช่วยบอล
เราตรงนี้ล็อกว่า โอ้ยไม่ได้อะ
ดันดันไปก่อนเลยนี่ไงไม่ได้ ไปไหนวะ อยู่แถวนี้แหละอันนี้ ไม่ต้องไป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 
แม่ง
โอ้โหโอ้โหเพื่อนลาก่อย
นี่เดี๋ยวมันเกิด บ่อยอ่ะ ด่ากูรู้
เออก็ดักไปไง
ไป กูก็รู้ เล่นฮอนมัน
อ๋อเลยอ๋อให้จบเลยเนี่ยอ๋อจบได้นะออกไปสองแล้วน่ะ เออก็โดนใบมันก็ทำอะไรไม่ได้อยู่แล้วแหละ
มึงตีสู้เลย ลดเลือดมันสักหนึ่งมันก็ยัง
เออกูฆ่าได้โอเคโอเค ไม่รักไงเมื่อกี้อยู่ใช่ไหมตีไม่ได้
คิดอะไรไม่ออกเอาของอ่ะ
ดาร์กว่ะ เออ อ้าวอ้าวอ้าวกูโดนแล้วนี่ไงอ้าวอ้าวนี่ไงเป็นอย่างนี้ไง เออ
รอฮะ
โอ้อ้าว สรุปปล่อยโดนไหมน่ะ ไปเลยเพื่อน ไปเลยเพื่อน <laughs> ตีสู้เลยไหวอยู่แล้วอ้าวแข็ง ไม่ช่วยครับ เบมอสแล้วเบ โซบกเลยอันนี้โซบกเลย เบมอสมาแล้วเออ ชนะชนะบวกชนะ
บอกได้เล่าเลยครับ
อ้าวอ้าวเล่นนินจาเว้ยอ้าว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 ตายเว้ยตายเว้ยเอ้ยเปลี่ยนตัว
กลับดีวะ
ดันดิดันเออโซกลับไปเลย เอามาทำเพี้ยอะไรเนี่ยเออ เดี๋ยว for me อ่าอ่าอ่า
มึงอยู่ใกล้กันอยู่นั่นแหละ
แล้วทำไมกูโดนแทนวะ เฮ้ย
ก็ไม่รู้
เฮ้ยไม่ดี ไม่ดี ตีให้หน่อย อ้าวไม่ตีอ่ะ
ไม่ตีอ่ะยืนดูเฮ้ยเพื่อน
อ่ะ โอ้ย
ตายเอ้ยไม่ตาย
ไม่ตาย
กูเป็นใจไปรอข้างเดี๋ยวยืนไม่ได้
โอ้โหไอ้สัส พูดอะไรวะ Illusion
ต่อมา ได้มา
เนี่ย โบกเลยโบกดิ
ขอโทษ กูต้องแทงโอ้โห
แทงทำไมไม่ต้องแทง ตัวปลอมแทงเหรอ
นี่กูคิดดูดิ ขึ้นดิขึ้นดิ ไปไหนวะ กูรอชาร์จ ไปไหนหมดวะมึงไม่ขึ้นบ้านชนะที่บ้านนะ
โอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บ โอ้โหนกเต็มบ้านเลยส่งของ
ชาร์จ เชื่อใจกูไหมอ่ะมึงโดนพวกกู
เออโดนกูก็ตายอยู่ดี
ไม่ตายไม่ตายกูเข้าไปโอ้โหติดตันมันรอด
อ่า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  นี่ไงไม่ตาย <laughs> ไม่ตาย นี่ไงซะโอ้โหในบ้านนี่ไงนี่ไง
บอกแล้วอีมึงไปทำไมอ่ะ
อ้าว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 
มันไม่ชาร์จมึงชาร์จไม่ทัน
ใช่เหรอเอาโนแมด
ชาร์จไม่ทัน มันเร็วนะไม่
โอ้โหในมองช้าทันกูอุตส่าห์เชื่อใจ เป็นไงอะเชื่อใจตายเลยเฮีย
เอา มึงอัดเสียงไหมมึงอัดเสียง ไม่มี เอา
ระวัง
หูฟังเป็นแหละไม่ได้พังอ่ะ แม่งเบรกบล็อก
ระวัง
เบรกก็ไม่ออก จะเลยแหละ รอของแล้วได้รอของคือได้แมน
เข้าปะทะตรงนี้ ระวัง
โอ้อะไรวะจบแล้ว ดูแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์ และซับสไครต์ด้วยนะครับเจอกัน คลิปหน้าบ๊ายบายบ๊ายบาย